บุพเพสันนิเสนาเอ
เท่อะน้องพิมมา
ไปให้ที่ใจ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Thumbs Reaction กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะฮะก็หลังจากที่ กระแสคลิป React T-POP ครั้งแรกของผมนะครับกับวง 4EVE ก่อนหน้านี้นะฮะอยู่ใน ระดับที่ค่อนข้างจะดีเอามากๆนะฮะจากตอนแรกที่ต้องการจะทำเป็นคลิปพิเศษฉลอง April Fool เฉยๆนะฮะก็คือแตกแขนงไปทาง T-POP เล่นๆนะฮะก็ปรากฏว่ากระแสดีจริงๆนะฮะก็คอมเมนต์นะครับที่เข้ามาก็มีอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับว่าอยากให้พี่ทำนะครับ React วง T-POP อื่นๆบ้างนะฮะก็เลย ลองเข้าไปอ่านดูแล้วก็พบว่าวงที่มีเยอะที่สุดเลยนะฮะก็คือ PiXXiE นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นวง Girl Group อีกกลุ่มหนึ่งเนาะที่มาแรงมากๆในตอนนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าสูสีเลยนะฮะกับชื่อชั้นอะไรประมาณนี้นะฮะจากที่ผมดูในฐานะคนนอกเนาะอันนี้ไม่ได้ เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดจากคนนอกที่ตามห่างๆนะฮะก็ได้ยินชื่อแทบจะเรียกว่าขนานมาเลยนะครับแต่ว่าก็เหมือนกับตอน 4EVE เลยคือผมไม่รู้จัก เพลงของวงแล้วก็ยังไม่รู้จักสมาชิกของวงเลยแม้แต่นิดเดียวโดยวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอบคุณน้องสาวของผมนะครับที่เป็นแฟนศิลปินไทยนะฮะแล้วก็ คอยให้ความช่วยเหลือด้านเพลงแนะนำนะครับของสาวๆ Pixxie ในวันนี้นะฮะก็ให้เรียงไทม์ไลน์มานะฮะจากเพลงฮิตในช่วงแรกๆมาจนถึงผลงานล่าสุดนะครับก็จะได้ดูการเติบโตของพวกเธอไปพร้อมๆกันเลยนั่นเองนะซึ่ง เพลงแรกนะฮะก็มีชื่อว่าเกินต้านนะฮะหรือภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Too Cute นั่นเองนะฮะก็ เราไปดู reaction เพลงแรกกันเลยดีกว่าครับผม โลโก้น่ารักเลยนะฮะ มีอารมณ์แบบสปอนเซอร์หรือเปล่า <laughs> เห็นแบรนด์ชัดเจน
เห็นเธออีกแล้ว ทุกทีที่หันมา
เสียงหวานมาก
เห็นเธอเมื่อไร หัวใจก็เริ่มอ่อนแอ ยิ้มมาอย่างนี้ เสียอาการทุกที
สาวใบเมื่อกี้แบบ
ฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอ
ไอ้นี่มาก
ห้ามใจเอาไว้ก่อน
โอ้เสียง เท่มากอ่ะ
อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้
สามคน
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส
แสงสวยเนาะ
คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก
เนื้อเพลงน่ารักมาก
เอาใจไปแล้วและไว้ให้เธอเท่านั้นเธอเป็นคนเดียวที่ฉันอยากเจอทุกวันน่ารักแบบนี้ใครจะอดใจไว้ เอ็นดูตอนที่เธอยิ้มมาใจมันฟูฟูไม่รู้ทำไมจะรักเธอให้สมกับที่เธอน่ารั กไง ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก มองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคน
ที่เงียบเนี่ยคือกำลังคิดอยู่กำลัง generate อยู่แต่ละคนแบบว่า visual unique ดีแล้วก็ชอบชุดแบบน่ารัก
คิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดให้ต้านเธอคงไม่อยู่ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ จะรักคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก คิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดให้ต้านเธอคงไม่อยู่
ก็อย่างแรกเลยที่พูดได้นะฮะก็คือ Too Cute ของจริงนะฮะก็ น่ารักสดใสมากนะฮะ MV จังหวะสบายๆซึ่งก็เข้ากับเพลง ตัว MV ก็เข้ากับเพลงช้าๆได้เป็นอย่างดีนะฮะก็ถือว่าทำมาดีๆเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีสมาชิก3คนอันนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น sub-unit อีกหรือเปล่านะครับเหมือนสมัยตอน 4EVE หรือไม่ว่าตอนแรกก็เปิดตัวมาว่ามี3คนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมลองจะ search ตอนเนี้ย จะเป็นช่วงเวลาที่จะ search แล้วว่าสมาชิก PiXXiE มีกี่คนและมีใครกันบ้างนะฮะก็ไปดูกันเลยครับผม โอเคนะฮะ PiXXiE มี3คนนะฮะก็สรุปมีแค่3คนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมนะครับก็ จะได้จำได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะฮะก็ถือว่าไซส์กำลังแบบว่ามินิพอดีเลยนะฮะ member มี3คนคือมาเบลนะฮะคนนี้ได้ยินชื่อบ่อยนะครับได้ยินชื่อตามโซเชียลมีเดียบ่อยนะครับแต่ก็เพิ่งเห็นหน้าครั้งแรกนะฮะ อีกคนคือพิมมานะฮะแล้วก็อิงโกะนะฮะแล้วก็3คนนี้นะฮะมีตำแหน่งที่ชัดเจนนะฮะแบบว่า ให้รู้เลยว่าแต่ละคนเป็นอะไรเป็นตำแหน่งอะไรกันนะฮะมาเบลเป็น visual นะฮะแล้วก็ร้องได้นะฮะแล้วก็ พิมมาเป็น แรปเปอร์กับแดนเซอร์นะฮะแล้วก็อิงโกะเป็น main vocal โอเคนะฮะก็ถือว่า ก็ครอบคลุมครบนะครับในฐานะวงไอดอลเนาะก็ เต้นร้องแรปแล้วก็ visual นะครับก็อยู่ใน คนเดียวเลยนะฮะจริงๆแล้ว visual 3คนนี้ดูลงตัวกันมากเลยนะแบบว่าดูแบบว่า เข้ากันดีอ่ะไม่รู้ใช้คำว่าอะไรแต่ว่าตอนนี้คือดูแค่ MV เดียวอาจจะยังแยกหน้าไม่ค่อยออกนะฮะแต่คงไม่นานหรอกเดี๋ยวก็คงแยกออกแล้วนะฮะโอเคก็ฟังไปแล้วเพลงแรกกับเกินต้านเรามาที่เพลงที่2กันเลยดีกว่ามูเตลูนะฮะก็จะเป็นอย่างไรนะครับก็ไปชม reaction ของผมกันได้เลยนะฮะ โอ้โหเท็กซ์เพลงน่ารัก นี่มาเบลแน่เลย
พรหมลิขิตจะทำให้เราได้หากันเจอ
นี่อิงโกะเนาะโอเคกำลังพยายามจำอยู่
แต่ทำไมต้องรอเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอ เอ้ยถ้าเธอยังไม่ชอบต้องชนนะเอ้ยถ้าฉันยังไม่ใช่ต้องลอง
พิมพ์มาใช่ไหมพิมพ์มากำลังจำชื่ออยู่
ไม่ได้เล็กก็ด้วยกลไม่ได้เวทก็ด้วยมนต์เยี่ยม
ผมแบบ เจาะจมูกเลยเท่มากอ่ะ
จงหยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันที now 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 มูเตลู
คุณละคุณละ
มูเตลู มูเตลู มูเตลู
เท่อะน้องพิมมา
ให้เธอใจอ่อนชอบมากแหละแต่แค่ไม่กล้าบอก
ทำไมเราต้องชอบแต่คนแบบนี้วะ
เอ้ยดูว่าแล้วใส่ให้มันตรงเอ้ยพร้อมกับไม้ที่ข้อมือหรือจะเป็นเบอร์มงคล Everything for you I can get I can get หยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลา
อย่างหนึ่งคือ production แบบว่าดีมาก แบบ up จากเพลงที่แล้วเลยนะฮะแบบว่า ศิลปินแบบ เบอร์ต้นเลยอะ
ภาวนาแค่สักนิดให้เธอคิดเหมือนกับฉัน ใจมันมีไว้ให้ใช้เธอก็ใช้เหมือนกับฉัน Yeah
โอ้ dance break dance break แสงสีเอฟเฟกต์แบบดีมากแบบ โอ้มาเวลเขาแบบ visual จริงยอมรับ โอเค ก็เอาจริงๆตอนแรกคิดว่ามูเตลูจากที่ได้ยินแค่ชื่อเพลงเนี่ยแอบคิดว่าจะเป็นเพลงแดนซ์หนักๆหรือเปล่านะฮะแต่พอได้ฟังเต็มๆก็พบว่ามันเป็นเพลงจังหวะสนุกๆนะครับแล้วก็ท่อนคอรัสที่ติดหูนะฮะแล้วก็ไม่แปลกใจที่เพลงนี้ทำไมจะแบบเป็นหนึ่งในเพลงที่มีชื่อเสียงของวงนะฮะก็ถือว่าทำมาได้ดีทีเดียวสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ชัดเจนคือ production ต่างๆ up ขึ้นกว่าครั้งก่อนมากผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนกรณี 4EVE หรือเปล่าที่เพลงเกินต้านก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเพลงแบบว่า ไม่ได้เป็นเพลงโปรโมทหลักอะไรประมาณนี้เลยไม่ได้มีการใช้ production เพลงเยอะนะฮะแล้วก็มา up ในมาแบบ พอเป็นเพลงต่อๆไปที่เป็นเพลงโปรโมทหลักเลย production สูงมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะฮะแต่ว่ามูเตลูก็คือดูออกเลยนะฮะที่ว่าคุณภาพต่างๆคือแบบว่า up ขึ้นมากนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งผลงานที่ดีมากเลยนะฮะทีนี้เรามาดูที่เพลงต่อไปกันบ้างนะฮะยังมีอีก2เพลงที่ผมจะ react ในวันนี้นะฮะอีกเพลงต่อมานะหลังจากมูเตลูแล้วนะครับเพลงนี้มีชื่อว่า DEJAYOU นะฮะก็อยู่ๆแถวๆนี้นะฮะแบบว่าลูลูยูยูนะฮะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มูเตลูเป็นอย่างนี้แล้วเดจาวูเดจายูเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะฮะแต่ว่าก็อย่าเสียเวลานะครับไปชม reaction กันเลยดีกว่าครับผม สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตคือโลโก้ของทุกเพลงแบบว่าโอ้หล่อมากโลโก้ของทุกเพลงแบบสวยอะ แบบตั้งใจทำมากเลย
คุ้นว่าเพิ่งเจอเธอไปไม่นาน
อันนี้เคยได้ยินแล้ว
คุ้นว่าเพิ่งคิดถึงเมื่อกี้เลย เอ๊ะแล้วทำไมยังเป็นเธออยู่เลย
โอ้อิงโกะแบบ charisma มากเลย
ทำไมช่วงนี้หัวใจมันวุ่นวายนอนคุยแชทกับเธอ
สายตาเลยแบบเนี้ย
Let's start เที่ยงคืน
อ๋อเท่อะพิมพ์มาเท่จัง
ยังไปแชทกันต่อในฝันของฉันถึงเช้าเลยไม่ว่า
ชอบ
morning evening until midnight ก็ยังอยากเจอมันไม่ใช่แล้วนะมันยังไงยังไงแล้วนะฉันนั้นจะไม่ทนแล้วนะเธอนั้นช่วยมารับผิดชอบทีเธอก็
ปากัดด้วยอะ โอ้ มาเวลนะครับมาแบบว่าสะกดจิต
ไม่ให้พักเลยไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh why you give me deja vu.
โอ้ยเท่มากอ่ะท่อนคอรัส
Give me deja vu.
ถ่ายดีด้วยอะถ่ายแบบเขาเรียกว่าใช้การใช้กล้องอะ
You oh baby คิดถึง
มันดูหลอนๆหน่อยๆอะ ดูแบบเขาเรียกว่าไงชวนแบบ เนี่ยสะกดจิตใช้คำนี้เลยแล้วกันไหนๆก็มีอยู่แล้ว
มาวิ่งในใจมีปัญหามากป่ะสบ
แถมการเล่น color ก็แบบ grading ดีด้วยให้แบบมีขาวดำกับสีแดง
มาใกล้ๆมาเดี๋ยวจะทำโทษ Money
ผมมาเวลเซ็กซี่มากแบบเขาเรียกว่าไงเย้ายวนใช้คำนี้
be my baby ถ้าเธอคิดว่า
คนนี้เท่จริงอ่ะ
มีสักทีถ้าเธออยากจะตามมาเจออีกพวกที่ฉันตุบแหละเธอก็กวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลย
ดูสายตาดิเห็นป่ะ
ตอนไหนไม่
นางเงือกอ่ะนางเงือกพิมพ์มา โอ้หายตัวด้วย
Oh why you give me deja vu
โอ้ยเซ็ตสวย
Oh deja vu Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh baby คิดถึง
ตากล้องแบบสุดจริงอ่ะการถ่าย
deja vu
โอ้เซ็ตเยอะมากเลยเพลงนี้ชุดก็เยอะ
เหมือนฉันโดนสะกด ไว้ในห่วงเวลาไม่ว่ามองที่ใดเห็นเพียงแต่หน้า
อันนี้กี่เซตแล้วไม่รู้อ่ะแบบคือไม่ใช่เซตหรอกเป็นสถานที่เนาะอันนี้มันเป็นแบบ location แต่ว่ากี่ location กี่ชุดแล้วไม่รู้กันนะเยอะมากเลย เนี่ย main vocal
Oh boy you give me deja vu.
เสียงพิมพ์มาแบบมีเสน่ห์มากเลย
Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว Oh boy you give me deja vu.
โอ้ย แบบองค์สุดท้ายมีการแบบ ramp up นิดนึง
Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว my deja vu.
โอเค โอ้เพลงนี้ ดีเลยนะฮะ สุดสาวๆเหมือนอยู่ใน session หรือเปล่าแบบจิตวิทยาอะไรประมาณนี้ให้เดา แล้วพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยไงว่าแล้วเป็นแบบจิตแพทย์ โอเคนะฮะก็ตามนั้นเลยนะฮะก็ถือว่า จบไปแล้วกับ DEJAYOU นะฮะถ้าเกิด ให้ เทียบมา3เพลงที่ดูมาตอนนี้ DEJAYOU น่าจะ peak สุดสำหรับผมรู้สึกว่าโอ้แบบว่า แต่เป็นการเติบโตที่ดีเนาะแบบเหมือนค่อยๆ ไว้ค่อยๆแบบลงตัวขึ้นเรื่อยๆอ่ะแบบเพลงนี้ผมรู้สึกว่า3คนนี้คือแบบ peak จริงนะฮะแล้วก็ PiXXiE เคมีดีมากนะฮะเพลงแต่ก็มี เขาเรียกว่าถ่ายทอดธีมได้ดีแล้วกันนะฮะแบบมีความเย้ายวนเข้ากับเพลงมากนะฮะก็ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รู้สึกว่าน้องพิมมานะครับคือตอนนี้ คะแนนนำสำหรับผมนะครับคือชอบคน charisma skill แรงๆแบบนี้อยู่แล้วนะฮะแบบว่าโดดเด่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าทำได้ดีแต่คนอื่นก็คือ พอกันเลยแบบว่าแบบเอาอยู่ทุกคนนะครับทีนี้ เรามาที่เพลงสุดท้ายนะฮะที่จะ react ในวันนี้นะฮะได้ข่าวว่า น่าจะเป็นเพลงล่าสุดหรือเปล่าชื่อว่าติดฝนนะฮะก็อยากรู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดฟังจากชื่อเพลงเหมือนจะเป็นเพลงช้านะฮะก็ มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะก็ถือว่าตอนนี้คือตื่นเต้นมากกับ PiXXiE นะครับฟังมา3เพลงแล้วชอบมากนะฮะก็มาดู reaction ตัวเพลงสุดท้ายอันนี้กันเลยดีกว่าครับผม เนี่ยโลโก้แบบดีทุกวันเลยอ่ะเห็นป่ะฝนแบบ ฝนก็ขึ้นไปตรงข้างบนอ่ะเจ๋งอ่ะ อันนี้เหมือนจะไม่ใช่ MV 100% เหมือนเป็น Visualizer อะไรสักอย่างนะฮะแบบว่าเขาอาจจะไม่ได้บอกเป็น Full MV แต่เพลงช้าจริงด้วย
6 โมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อน
โหเสียงแบบเสียงหวานมาก อิงโกะ
ฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม
อิงโกะหรืออิงโกะ <laughs> ถ้าเกิดผิดต้องขออภัยด้วยนะฮะเห็นว่าเพิ่งอ่านชื่อเป็นภาษาอังกฤษเมื่อกี้
ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง
เนี่ยแรปก็ได้เต้นก็ได้ร้องก็ได้โอ้ยคนเนี้ย
อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่ง
Netflix อีกสักครั้งหนึ่ง
แค่เราสบตา อยากให้เข็มนาฬิกาเดิน
All Rounder อ่ะ เนี่ยบอกแล้วผมชอบ
ช้า
All Rounder นะฮะแบบว่า น่ารักอีก
ๆเธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จ้ะ
โอ้เสียงแบบ
เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน
มาเบลก็ไม่เบานะ เสียงหวานมากเออใช่ มาเบลเสียงหวานจริงรู้สึกอีกสิ่งหนึ่งเพิ่งรู้สึก
อยากเจอเธอทุกวัน พอเป็นไปได้ไหม
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
อ๋อหวานเชียร์
ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป
เพลงน่ารักมาก
ต่อเวลา
แต่เข้าใจแล้วทำไมไม่บอกว่าเป็น
อีกนิดคงไม่ว่ากัน
MV จริงเพราะว่ามันอารมณ์แบบ
อยู่หลบฝน
เหมือนโฟกัสที่หน้า member แต่ละคนเฉยๆไม่ได้มี
กับฉันด้วยกันทั้งวันแค่เธอกับฉันไม่รับรู้วันเวลาหยุดมันไว้
เล่นกล้องเล่นสไตล์แล้วก็ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเนาะ แต่ก็ทำดีอยู่ดีแบบว่าคุณภาพสูงเลย
เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง
คือ member สวยอะเอางี้ดีกว่า <laughs> ก็พอแล้วนะฮะ
เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม
แบบเพลงแบบคนกำลังมีความรักขั้นสุดอะใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม
ชอบเปียโนมากเมื่อกี้เปียโนเมื่อกี้เจ๋งมากเลย
เธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป Hey.
โหเสียงสุดยอดจริง คนนี้ก็ visual สุดยอดจริง
อยู่รอให้ฝนซาก่อนค่อย
แต่น้องพิมมาตาแป๋วน่ารักมาก <laughs> โอเคนะฮะก็ ออกแนวเพลงช้านะฮะเพลงช้าอีกหนึ่งเพลงคือ ถ้าให้พูดเลย Pixxie เป็นวงที่เพลงช้าหวานมากนะฮะแบบว่าหวานเจี๊ยบเลยตั้งแต่เพลงแรกแล้วนะฮะแล้วก็มาติดฝนอีกก็ คงคอนเซปต์มากนะฮะอาจจะ MV นี้มันไม่เชิงเป็น MV เนาะเขาเรียกว่าVisualizer เนาะมันอาจจะไม่ใช่ MV เต็มแต่ว่าก็ถือว่า production ยังดีอยู่นะฮะอาจจะไม่ได้ใช้ set design อะไรมากนะแต่ว่าก็ถ่ายทอด ความน่ารักของ member ออกมาได้อย่างดีนะฮะแล้วก็ความน่ารักความสวยของ member ออกมาได้อย่างดีนะฮะก็ถือว่า ไม่แปลกใจที่ตอนนี้ทำไมคนจะพูดถึงวงนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่า ดูจากส่วนผสมเคมี member นะครับแถม3คนเนี่ยผมว่า benefit อย่างคือจำค่อนข้างง่ายใช้เวลาจำไม่นานอย่างผมใช้เวลาก็แค่ดูแค่เพลงแรกปุ๊บแล้วก็ไป search ข้อมูลอีกหนึ่งครั้งก็คือ จำได้หมดแล้วอีกอย่างหนึ่งคือบอกว่า Visual Member 3 คนนี้ไม่ได้ซ้ำกันขนาดนั้นด้วยทุกคนมีความ unique ของตัวเองสูงนะครับก็เลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าบทบาทพอสามารถจำว่าใครเป็น Visual ใครเป็น Main Dance Main เต้นแล้วก็ใครเป็น Main ร้องได้ปุ๊บเนี่ยพอที่เหลือเนี่ยก็เราก็สามารถ relate ได้เลยเพราะว่า member คนนั้นก็จะ represent ในตำแหน่งนั้นๆเนาะแต่ว่าก็จะเห็นว่าน้อง พิมมานะฮะก็จะทำได้หมดเลยเป็น all rounder นะฮะซึ่งก็เป็นตำแหน่งคือตำแหน่งนี้มันก็มีอยู่ในวงไอดอลเป็นปกติอยู่แล้วผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับแต่ก็มันก็จะเป็นสไตล์ผมแหละที่สุดท้ายก็จะเผลอไปชอบ member สาย all rounder มากที่สุดอยู่ดีนะฮะน้องพิมมาก็น่ารักด้วยนะครับก็เลยประทับใจพอสมควรเลยกับimpression แรกของผมกับ Pixxie ในตอนนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งวงแล้วกันที่น่าจับตามากๆแล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไม แฟนคลับถึงมากมายนะครับคือผมว่านอกจากแฟนคลับก็คงเป็นแฟนเพลงด้วยเพราะว่าเพลงของ Pixxie ก็มีคุณภาพจริงๆนะฮะก็จบลงเท่านี้ก่อนละกันนะครับกับ Thumbster Reaction ในตอนนี้นะครับกับสาวๆ Pixxie นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะฮะแล้วก็มารอดูกันดีกว่านะครับว่า reaction ครั้งต่อไปจะเป็นวงไทยหรือไม่นะครับแล้วถ้าเป็นวงไทยจะเป็นวงอะไรต่อไปนะครับก็มีอยู่ในใจบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับก็ มาติดตามกันได้นะครับ กดกิ่งกันด้วยก็ได้นะครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ของผมมาเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอตอนนี้จนจบนะครับ เราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ